ได้ต่อเนื่องครับสำหรับพี่ชายเขา ยังตกปลาได้ต่อเนื่องน่าจะเป็นกิโลหนึ่งแล้วเดี๋ยวผมจะพาพี่น้องลงไปดูดูครับมาดู พี่เขาน่าจะได้ประมาณสักสิบตัวแล้วล่ะผมดูแล้ว เออเห็นไหมครับเนี่ย นี่เป็นปลานิลนะมองไม่ค่อยชัดครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเห็นไหมครับนั่นไงครับเห็นบ่ อันนี้คือเป็นปลา ที่ตกมาได้คือเป็นปลานิลครับปลานิล นี่ครับก็ถือว่าน่าจะถึง ได้ประมาณ เจ็ดแปด ตัวแล้วครับเนี่ยในผ้าสีเขียว ปลานิลทั้งตัวเล็กตัวใหญ่ก็ได้ประมาณ เจ็ดแปด ตัวแล้วก็ยังลุ้นกันไปเรื่อยๆครับนี่ผมก็มาลุ้นอีกแล้วผมว่า พี่เขา มีความชำนาญมากเลยครับเอามาดูกัน ผมจะซูมให้ดูนะ เห็นไหมครับ ได้เรื่อยๆครับไม่มีหมด <laughs> นะ โอ้ไม่ได้แล้วเอาใหม่ลงไปอีกแล้ว ดูได้ไหมขึ้นมาไหม พี่เขาบอกว่าจะเอามาสักกิโลหนึ่ง รวมแล้วน่าจะได้กิโลหนึ่งวันนี้ ผมมาหรือเปล่าไม่รู้ปลาไม่ตอดนะครับเห็นไหมเห็นไหมไปแล้วเอาแล้วเอาเริ่มแล้วเริ่มแล้วได้ไหมได้ไหมขึ้นมาไหม ตอดดีจังตอดดีจังขึ้นมาไหมฟองน้ำขยับแล้ว โอ้โหโอ้มามามาทีนี้มาดูกัน
เกือบหลุด
นั่นไงว่าแล้วครับ คือว่าแล้วเรียบร้อยปลานิลตัวที่ประมาณน่าจะสิบแล้วล่ะครับเอา เอาไปแล้วตอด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 แล้ว ตอดแล้วขึ้นไหมขึ้นไหมรอบนี้ขึ้นไหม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 ดูดู ดูดู ฟองน้ำจมเรียบร้อยโอ้ยฟองน้ำจมแล้วนะ เนี่ยครับปลาที่ได้ก็เป็นขนาดไซส์ไม่ใหญ่ครับไซส์เล็ก ไม่ว่าจะเป็นอะไรไปทำต้มเนาะ ทำต้มทำปิ้งย่างได้หมดเลยครับปลา นะครับ ก็ถือว่าไม่ ไม่ขี้เหร่ <laughs> ได้ดีอยู่ครับเพราะว่าผ่านไปหนึ่งชั่วโมงพี่เขาได้ประมาณนี้ก็ถือว่า ดีครับโอเคถือว่าใช้ได้เลย นะครับเห็นไหม ว้าปลานิลน้อย เอาอีกทีครับได้ประมาณสามตัวแล้ว วันนี้ขอสักประมาณอีกสองสามตัวตอดแรง ตอดดีลากเข้าไปแล้วครับ ลากเข้าไปลากไปลากไป เป็นไงขึ้นมาไหมขึ้นไหมจะเอาขึ้นไหมแต่เป็นปลานิลนะดูแล้วน่าจะเป็นปลานิล ปลานิลอยู่ในท่อครับ
เอ้า
โอ้ได้จริงๆครับเห็นไหม มาแล้ว เนี่ยครับ พี่ชายเขาได้แล้วนี่ ก็ใส่ถุงเนี่ยครับได้เรื่อยๆเก็บเก็บเรื่อยๆ นะครับ ไม่เกี่ยงว่าจะเป็นตัวเล็กตัวใหญ่ตัวน้อย ขอให้มันติดเบ็ดก็น่าจะเก็บเอาหมดครับ หากินที่ ง่ายๆ บ้านผมก็เรียกว่าซิดเบ็ด คนไทยก็จะเป็นตกปลานะครับ แป๊บเดียวครับดูแป๊บเดียวเดี๋ยวปลาก็มาตอด โอ้นั่นไงครับ ไปแล้วนานเห็นไหมครับ ได้ไวอีกเห็นไหมดำๆเห็นไหม นั่นครับตอดอีกแล้วโอ้ยไม่ได้แล้วนี้เอาใหม่เอาใหม่ครับ เห็นไหมครับมุดไปท่อเรียบร้อย เรียบร้อยครับอ่าเห็นไหมนี่คือ ปลานิลที่พี่เขาตกได้นี่ครับ คือว่า มันมันได้ต่อเนื่องครับ แป๊บเดียวก็ขึ้นแป๊บเดียวก็เอาปลาขึ้นมาผมว่ามันได้ต่อเนื่องผมว่าดีมากเลย วันนี้ผมว่าจะจะตกที่ประมาณกิโลหนึ่งครับไปอีกแล้วอ่ะเนี่ยเห็นไหมครับ นะ ไหนไหนนี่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 ดำๆตกปลาเพลินเลยวันนี้ ไม่ต้องไปไหนแล้วล่ะ <laughs> ดูครับดูดูจะขึ้นไหมดูดูนั่นนั่นเห็นไหมฟองน้ำมุดเข้าไปในท่อแล้วจะขึ้นไหมจะขึ้นไหม ดูครับดูดู โอ้เรียบร้อยได้อีกแล้วครับ โอ้โหเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ย ได้ตลอดเลย
ว่าวครับ สายยาวเกินมันดึงยาก
เห็นไหมครับพี่เขาจะได้ตลอดเลยนะครับเนี่ย